เป็นคุณครูผู้อุทิศจิตวิญญาณ เป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอน เป็นนักคิดสร้างสรรค์วิทยากร เป็นมารดรอาทรบุตรสุดยอดครู พนมกรก้มกราบด้วยซาบซึ้ง ด้วยคำนึงถึงพระคุณที่คงอยู่ น้อมรำลึกผนึกใจไว้เชิดชู แด่คุณครูพยอมน้อมด้วยใจ คุณครูพยอม ภิรมย์กิจ ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบัวบานสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ประวัติส่วนตัว คุณครูพยอม ภิรมย์กิจ เกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบหก หมู่ที่ สาม บ้านดอนยอ ตำบลดอนยอ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก เป็นบุตรคนที่ห้าในจำนวนพี่น้องเจ็ดคน ของคุณพ่อสวัสดิ์จงใจเทศ และคุณแม่ทองย้อยจงใจเทศ ประวัติการศึกษา คุณครูพยอม ภิรมย์กิจ มีความมุ่งมั่นเพียรพยายาม ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน จนสำเร็จการศึกษาในระดับต่างๆ ดังนี้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดดอนยอ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนเมืองนครนายก อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนนครนายกวิทยาคม อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนนวมราชานุสรณ์ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ประวัติการสมรส คุณครูพยอม ภิรมย์กิจ สกุลเดิมจงใจเทศ สมรสกับนายประกาศิษย์ ภิรมย์กิจ มีธิดาหนึ่งคน คือนางสาวปริชยา ภิรมย์กิจ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีและโทสองภาษา ที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ คุณครูพยอม ภิรมย์กิจ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่โรงเรียนชุมชนบัวบานสามัคคี ในตำแหน่งครูระดับสอง ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี คุณครูพยอม ภิรมย์กิจ มีความภาคภูมิใจในความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ครูตามคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ จัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงหลักสูตร และนำวิธีสอนมาพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับของชุมชน นอกจากนี้ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนในการทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้เป็นที่รักและศรัทธาของชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดีของครู ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ครู ตลอดระยะเวลาที่รับราชการครูมีดังนี้ ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดีจากคุรุสภา ได้รับโล่เกียรติยศชนะเลิศ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยนวัตกรรมใส่ใจ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน คุณครูพยอม ภิรมย์กิจ ได้รับผิดชอบในการจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ส่งเสริมความสามารถผู้เรียนในการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ส่งผลให้การประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ด้านการคำนวณ มีผลการทดสอบผ่านเกณฑ์และสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ กิจกรรมอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่เข้าร่วมการแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่จังหวัดอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมา และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนคือนาข้าวไว้ทำกิน นักเรียนเป็นทรัพย์สินที่ทรงค่า ครูพยอมดูแลพัฒนา ให้ก้าวหน้าก้าวไกลในสังคม เราเกิดมาเป็นครูดูหรูเลิศ งานที่ทำชูเชิดผลบุญใหญ่ ช่วยชีวิตเด็กน้อยให้ก้าวไป สู้โลกได้มั่นคงไม่แคลนคลอน